หัวพายท้ายเปิดคู่นี้ฉีกทุกความมัน
เอาละโว้ยชี้ชูความมันแล้วครับร่องน้ำแดงนั้นในนาวาสมุทรนาวาครับ
ความพร้อม รอเรือแล้วก็ออก
ออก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 มาแล้วจ้า
ออกมาแล้วท่านผู้ชมผู้เชียร์ที่ครับหลังจากเรารอคอยกันมาตั้งหน้าตั้งตามาได้สามร้อยหกสิบสี่วันมาถึงแล้วพี่น้องวัดบ้านซึมกันยังไงต้องเชียร์กันแล้วสามสี่หมู่บ้านบ้านซึมพัฒนาบ้านซึมสิบสี่แล้วก็สินสมบูรณ์บ้านพุทธาดาต้องเชียร์กันแล้วมาดูเทพรัตนากรไอ้หนุ่มไฟแรงไอ้หนุ่มพลังหนุ่มทั้งทีมเลยว่ากันจะล้างตาสมุทรนาวาได้หรือไม
จะได้หรือไม่ได้ดูกันเที่ยวนี้เอาละไว้รองน้ำแดงจะตีแรงใส่ขึ้นมาได้ไหมพามาในนามสมุทรนาวาเอาละไว้รองน้ำก็คือทีมมันเทพรัตนากรเอาละไว้เที่ยวนี้มาดูกันมาดูกันเอาเลยสมุทรนาวาจะไล่จะไล่ทันหรือไม่เอาละไว้พยักพยักพยักน้ำเงินก็จะตีแรงใส่หนีขึ้นมาเอาละไว้ตอนนี้กุ้งหอยปูปลาอยู่ไม่ได้เอาละไว้มองหน้ามองตาอยู่ย่างมองหน้ามองตาอยู่แล้วก็หัวพายท้ายเปิดหัวพายท้ายเปิดคู่นี้ฉีกทุกความมัน
่
เอาละโว้ยชี้ชูความมันแล้วครับร่องน้ำแดงนั้นในนาวาสมุทรนาวาครับในนามก็อัศวินสีส้มวันนี้เจอกับสิงห์บลูสิงห์บลูครับตะกุยตะกายขึ้นมาเทพรัตนากรดูที่ว่าดูที่ว่าในเที่ยวนี้ในเที่ยวนี้เป็นเที่ยวแรกใครจะเป็นฝ่ายคว้าชัยสมุทรนาวาแรงขึ้นมารัตนากรหนีแล้วรัตนากรเนี้ยสมุทรนาวาไล่กอดคอแล้ว
เอาละเว้ยกอดคอไปกอดคอได้กอดคอเจ้ากล้วยเจ้ากล้วยเจ้ากล้วยเอาไงเอาไว้เจ้าทีมเจ้าทีมงัดไทยเจ้าทีมงัดไทยเปิดไทยหัวไผ่ท้ายเปิดหัวไผ่ท้ายเปิดสมุทรนาวาสมุทรนาวาบูรพาพิมล
เอามาแล้วแม่เหลืออยู่ไม่กี่ร้อยเมตรแล้วเหลืออยู่นิดเดียวนิดเดียวเอาไงเอาไงเทพรัตนากร
เจ้ากล้วย
รัตนากร
สมุทรนาวา
นาวา
รัตนากร
นาวา
แล้วก็ไหล
ไหลเข้า
เข้า
เส้นชัย
เฮ้ย
ผลการแข่งขันเรือ สามสิบฝีพายกอชิงชนะเลิศเที่ยวที่หนึ่ง เรือที่ชนะได้แก่เรือ สมุทรนาวาในร่องน้ำแดงสมุทรนาวาในร่องน้ำแดง ชนะ